นายนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานเปิดกิจกรรมรณรงค์จังหวัดเชียงใหม่ฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นบุคลากรภาคบริการด้านการท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไปโดยมีนายแพทย์จตุชัยมณีรัตน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่กล่าวรายงานพร้อมด้วยว่าที่ร้อยเอกสันติพงษ์บุญยเลิศท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่นางสาวสุรัตดาสรุติลาวัลย์ผู้อำนวยการสำนักงานททท.เชียงใหม่นายภูณัฐนาเหล่าพานิชนายกสมาคมโรงแรมไทยภาคเหนือตอนบนหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมกิจกรรมนายนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่าจังหวัดเชียงใหม่ให้ความสำคัญกับการเตรียมความพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวและป้องกันการระบาดโควิด -19 ของประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่จึงเห็นควรให้มีการดำเนินการยกระดับภูมิคุ้มกันโรคสร้างความเชื่อมั่นและป้องกันโรคแก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวด้วยการจัดกิจกรรมรณรงค์จังหวัดเชียงใหม่ฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นบุคลากรภาคบริการด้านการท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไประหว่างวันที่ 23-29 มกราคม 2566 เพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเองลดความเสี่ยงต่อการสัมผัสเชื้อโรคจากนักท่องเที่ยวรวมทั้งลดการแพร่กระจายเชื้อสู่นักท่องเที่ยวซึ่งการจัดกิจกรรมในวันนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่หน่วยงานราชการและองค์กรเอกชนทุกแห่งที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวสถานประกอบการโรงแรมสมาคมห้างร้านต่างๆและสื่อมวลชนทุกสาขาโดยมีผู้ร่วมกิจกรรมในวันนี้เป็นจำนวนมาก
เที่ยวเองที่เราเรียกว่าเป็นกลุ่ม FIT หรือว่า Free and Independent Traveler เนี่ยสามารถเดินทางออกท่องเที่ยวต่างประเทศได้นะคะโดยในช่วงแรกที่เปิดการเดินทาง จนถึงปัจจุบันเนี้ยนะคะก็จะเป็นเรื่องของการ เดินทางท่องเที่ยวมาเองหรือจะเป็นกลุ่มนักธุรกิจเนี้ยเป็นต้นนะคะ ยังไม่ได้เป็นกลุ่มทัวร์แต่ว่า เมื่อไม่กี่วันมานี้รัฐบาลจีนก็ได้มีการประกาศให้ บริษัทนำเที่ยวสามารถจัด ทัวร์นะคะนำนักท่องเที่ยวจีนเดินทางออกมาได้เริ่มตั้งแต่วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2566 นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นสัญญาณบวกที่ดีนะคะแต่ว่าการที่นักท่องเที่ยวจะออกมาได้มากน้อยแค่ไหนคงต้องขึ้นอยู่กับจำนวนเที่ยวบินที่จะกลับมาเปิด บินนะคะแล้วก็เรื่องของข้อจำกัดในการเดินทาง ฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นให้ผู้อยู่ในวงการอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะคะเป็นการเตรียมความพร้อมทางด้าน ฝ่ายตั้งรับก็คือเมืองไทยเนี่ยนะคะแล้วก็บุคลากรทางการท่องเที่ยวซึ่งจะต้องทำงานใกล้ชิดกับนักท่องเที่ยวนะคะซึ่งยังอาจจะมีหลายท่านที่กังวลเกี่ยวกับเรื่องการแพร่ระบาดของโควิดอยู่เนี่ยนะคะมันก็ถ้ารับวัคซีนเข็มสุดท้ายเกิน4 เดือนมาแล้วเนี่ยก็สามารถมารับวัคซีนเข็มกระตุ้นได้
ปีละฉะนั้นในสิ่งที่เปิดประเทศมาเนี่ยนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาเนี่ย เรา มีความพร้อมในการต้อนรับนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องของ บุคลากรที่ ฉีดวัคซีนครบโดสหรือไม่นะครับ เราก็เชิญชวนกันมานะครับ ให้มาฉีดวัคซีนกัน เพื่อ ให้นักท่องเที่ยวมั่นใจนะครับ